พระโจ ได้ ทำการแสดง
เนี่ยมาต่อยอดหน่อย
งาน ทองเอาไว้ล่วงหน้าวันที่ 27 ธันวา
งานเมื่อกี้เขา
ทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปตัดสาย วันที่ 17 วันตรุษจีนปี 69 วันที่
เนี่ยต่อยอดหน่อย
17 ปี 69 ตัดสายวันนั้นก็ฝากบอกฝากแชร์มีป้ายอยู่ตามทาง ป้ายอยู่ตามทางว่าจะ ฝังลูกนิมิตแต่ปิดทองไว้ก่อน ฝังวันที่ตัดสายวันที่ 17 มกราคม 69 งานเริ่มวันที่ 27 ธันวาคม 68 ขอเรียนเชิญเจริญพรจาก ในทีวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้สารวัตรต่อยอดต่อแล้วเลยได้เป็นนายพล สารวัตรมาต่อยอดเลย ใช่ไหมครูหมอนเองเนาะเผื่อได้เป็นนายพลเนาะ เห็นไหม
อันนี้ตายในนาทีแล้วนายพล ตาย
เพิ่มเท่าไหร่ ไม่หน่อยเพิ่มล้านหนึ่งเพิ่มเท่าไหร่ ไม่หน่อยล้านหนึ่งเนี่ย ได้เท่าไหร่อ่ะ ลองหอบให้ฟังดูหน่อยสิหอบ ใช่เขาอยากฟังหอบ ฮะ ใช่ ได้ เอาฟังหอบหน่อย ลุกขึ้นได้ครับ เกิดจะได้เพิ่มอีกเดี๋ยวก็เพิ่มให้หลวงพ่อไงหอบลุกขึ้น เดี๋ยวผู้ว่าให้ หอบเพราะๆนะ
มา จบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาล โน มาส่ง ที่ได้พบ พ่อ หัวหน้า ดีใจ ขอชื่นชม พ่อหัวหน้า นักเข้าวง หัวหน้า พันธา ที่ลาหมอลำมาลองได้บ่ ไปบ่ได้ แต่ว่าบ่ได้ลำ บ่คือว่าพ่อ มันสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำ เรียนร้องเรียนบ่ ดีใจเลย
เป็นจังไดบอสโจ บอสว่าไง บอสดีใจไหม ดีใจครับ เสียงดีขึ้น เสียงใสขึ้น พอใจนะ ดังไปอีกนาน ถ้าบอสพอใจ พ่อโจพอใจแล้วนะ ให้หนูเป็นคนดี เป็นเด็กดี อายุมั่นขวัญยืน เสียงโด่งดัง กตัญญูต่อแม่ แม่หน่อย พ่อเอก พ่อดีใจด้วยที่หนูดังในวันนี้ พอใจและดีใจให้หนูรวยเจริญ อายุมั่นขวัญยืน แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ ไป รับพรเนี่ย ให้พรที่จะสา รับพรนะ
กรวดน้ำครับ พี่หวาน ไม่ พี่หวาน ไม่ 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 ลุกไปเลย ลุกไปเลย
อันนี้การไทยไปไหน การไปไหน
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
อยู่นี่ครับปู่
อยู่นี่ครับ
ไปนั่งงกหยังอยู่นั่นมานี่
โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ปิดตาพันล้าน เพิ่น บอสโจเพิ่นหาไปเล่นเมื่อไหร่แล้วเพิ่นนิมนต์เราอ่ะ
วันที่เท่าไรผม
เล่นวันไหน
2 มีนาครับ
เนี่ยเพิ่นนี่กับศรัทธาเราเหมือนกันเนี่ยบอกให้เราไปบ้านเนี่ยนะ2 มีนาแล้ววันที่อย่างนี้ล่ะ29 มีนาสองงานนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนิมนต์เราไว้ช่วยจำด้วย หาวงสาวน้อยไปเล่นบอสขึ้นไปปิดทองจะได้ไปทำการแสดง ถ่ายภาพเอาไว้หลวงพ่อจะเอาไปลงวันตัดหวายลูกนิมิตปิดทองให้หน่อย ปิดทอง เตรียมแผ่นทองเอาเสียนนท์มาลุกก็
ครับ ดูแผ่นทองนะครับ
คนเตรียมแผ่นทองให้คุณหญิงไป แม่หน่อยมาทุกคนมาเชิญทุกคนเลยมา
เชิญทุกท่านครับ
ไม่ได้ห่วงสักคนเลยขึ้นมาเลยเด้อขึ้นมา
ปิดทอง
นายกมาเยอะมาตรงนี้ขอถ่ายภาพหญิงขอถ่ายภาพ
เลิก ปิดทอง เลิกนะ เชิญครับ
ไปเลย
เพชร
ไอ้นนท์
เรา นะครับ ปิดทอง ลูกนิมิตนะครับนำเลิกนะครับเปิดมงคล สาธุสาธุนะครับ ชื่นใจนะทีมงานช่างภาพไปให้ภาพให้หน่อยนะครับ ให้ภาพให้หน่อย ตอนนี้
ก็ช่วงเดือนธันวาไปถึงมกราห68 69นี่ว่างมาแล้วพอถ้าว่างก็วันตัดหวาย เอามาตั้งอีกสักวันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
27 ธันวาเนี่ยเริ่มปิดทองแต่ตัดหวาย 27 มกราปี 69เอาวันใดวันหนึ่งช่วงระยะปีใหม่
ก่อนจากเดือน
ลูกนิมิตแล้วนะมีแบงค์20ยับยับเก่าๆยับยับครับในกระเป๋าเอาวางไว้ลูกนิมิตเลยจ้ะ
ใช่
เอาออกมายังไงก็ได้
นะ นะเป็นมงคลเป็นมงคลนะ
ได้ โอ้พัฒนาการ
เป็นมงคลใครวางเลยเอามือวางเลยนะเขาบอกใครวางก่อนรวยก่อนว่าอย่างนั้น
วางคิ้วลูก 9
ใครวางทีหลังรวยทีหลัง
ได้ไปถวาย
นะครับ นะใครไม่วางไม่เป็นไรจ้ะไปเป็นหนี้ธ.ก.ส.เหมือนเดิมว่างั้น
ก็อยากติดหนี้
นะ จ้ะนะขอเรียนเชิญจ้านะเป็นมงคลเป็นมงคลนะปิดทองเป็นนักขัตฤกษ์แล้วก็นะครับเอามือเหยียบเลย
บ่อยากติดหนี้ วางเลยบ่อยากติดหนี้
นะครับนะนี่แหละเอามือที่ออกเลยนะ เงินมันมีนะครับถ้าตามมงคลของวัดป่าแสงธรรมแล้ว เงินมันไม่งอกไม่เงยที่ว่านี่นะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแบงค์ร้อยเสียบแบงค์ร้อยนะ นี่เบิกฤกษ์นะครับนะเป็นปฐมฤกษ์เบิกฤกษ์นะครับนะเบิกฤกษ์ นะครับนะ นี้